สวัสดีครับวันนี้นิกจะมารีวิวรถพ่วงบังคับ
อันนี้สวิตช์เปิดปิดใช่ไหมคะ แล้วก็ถ่านเนาะ เป็นถ่านชาร์จตรงพ่วงหลัง
ใช่พ่วงหน้า
แล้วก็ตัวข้างหน้า
ตัวข้างหน้า
ก็มีสวิตช์กับถ่านชาร์จอีกหนึ่งชุด
ใช่ หลัง
เปิดรีโมทข้างหลัง ลองเปิด
เปิดสวิตช์รถกับที่พ่วงด้วยครับ เปิดอย่างนี้ อีกอันหนึ่ง อันนี้ ติ้ง
เอาตั้งขึ้นมาครับ เปิดสวิตช์แล้วไฟมันจะกระพริบกระพริบตรงตูดรถนั่นใช่ไหม
ใช่ โอเคแล้วเราก็จะสตาร์ทปุ่มตรงปุ่มนี้
หนูกด หนึ่ง
สอง
โอเค สตาร์ทแล้ว ไหนกดเดินหน้าตรงไหนครับ
นี่ครับ
เดินหน้าสิลูก ถอยหลังสิ โอเค ก็คือคันโยกอันนี้ใช่ไหม
ใช่
เดินหน้าถอยหลังคันโยกฝั่งซ้ายเนาะ
ใช่
และอันไหนเลี้ยวนะครับ
อันนี้ครับ ปุ่ม
คันโยกฝั่งขวานะ
ด้านขวา
ไหนหนูลองเลี้ยวสิ
กดปุ่มนี้
กดเลยครับ อ๋อ โอเค แล้วอีกฝั่งนึงอ่ะ
อีกฝั่งหนึ่งก็เอาคันตั้งลงคันมันจะมีลูกศรให้รู้นะว่าอันไหนลงอันไหนขึ้น นี่
ถ้ายกแบบนี้คือกดลงหรือกดขึ้น
กดลง
ไหนกด
ถ้าจะทำให้มันแบนอ่ะก็กดขึ้น ก็จะค่อยๆแบนลง
โอเค อันไหนบีบแตรครับ
อันนี้ครับปุ่มตรงนี้
กดสิ
กลางด้านขวาสุด
ยูนิคกำลังจะทำอะไรครับ
พ่วง
พ่วง ลองดูสิ
โอเคถ้าเราไม่เกินแปลว่า ก็คือตรงแล้ว
แล้วกดพอพ่วงแล้วทำกดอะไรต่อ
กดตรงด้านบน
ด้านบนฝั่งขวาเหรอ มันคือการทำอะไรครับ
ทำการล็อกพ่วงกับรถ
โอเค นี่คือเสร็จแล้วเหรอ เดินไปข้างหน้าดิ อ๋อ
พอพ่วงแล้วอย่าไฮโดรลิกขึ้นนะครับ จะทำการ
ไปเลย
ทำให้ดู เงียบ
ไป ไปแล้ว
จะกด ล็อกพ่วงหลังนะครับ
ปลดล็อกพ่วงหลังใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ่ะกดเลย
โอเค
สีขาวๆขยับแล้ว
ขยับ
นี่คือเรียบร้อย
นี่คือเรียบร้อย
ก็คือถ้ายูนิคเดินหน้ามันจะไปแต่หัวแล้วใช่ไหม
ใช่
ยูนิคเดินหน้าสิ อ่า
และไอ้ตรงข้างในที่ล็อกอะเนี่ยเดี๋ยวนิกจะให้ดูที่ล็อก
อ๋อ
ก็คือเอาไว้ล็อกพ่วงนั่นเองการพ่วงไม่ให้พ่วงมันหลุด
ไหน
และไอ้ตัวฟันก็จะหายไป
อืม
เราก็จะสามารถเชื่อมต่อกันได้ เชื่อมต่อจากพ่วง ที่ขนรถนั่นเอง
โอเคครับ
ถ่ายรูป นี่ up and up
โอเค บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
สวัสดีครับ
ใช่วันนี้แค่นี้ก่อนนะเหนื่อยแหละ
สวัสดีครับด้วย
สวัสดีครับ
ครับ